10 ปีของสปสชเนี่ยมีเสียงสะท้อนทั้งชื่นชมแล้วก็เสียงที่ตำหนิเยอะ อย่างเช่นเรื่องการเข้าสู่การบริการเนี่ยกว่าจะเข้าถึงแพทย์ได้ในแต่ละครั้งใช้เวลาเกือบ10 ชั่วโมง ในขณะที่ได้พบหมอเพียง2 นาที ท่านเลขา แก้ยังไง
ต้องเรียนอย่างนี้ว่า10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่ขออนุญาตถามเรื่องไม่ดีแต่ว่าขอเรื่องดีก่อนนะ เรื่องดีเนี่ยเราทำให้ป้องกันประชาชนที่ครอบครัวที่ ต้องล้มละลายหรือยากจนเนี่ยปีนึงประมาณ 80,000 ครอบครัว นะ เราทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการ เพิ่มขึ้นจากเคยไปใช้บริการในผู้ป่วยนอกประมาณปีละ100 ล้านครั้งทั้งประเทศเป็นประมาณ 170-180 ล้านครั้งผู้ป่วยในจะเคย นอนโรงพยาบาลปีนึงประมาณ 2-3 ล้านคนปีนี้ประมาณเกือบ 6 ล้านคน มุมมองของเราในบ้านที่เป็นตัวแทนประชาชนคือว่าประชาชนเข้าถึงบริการได้ดีแต่ว่า มุมมองของหมอพยาบาลบอกโอ้ภาระงานเยอะเหลือเกินซึ่งเป็นประเด็นทำให้เกิดความแออัด แล้วก็ต้องรอนานอย่างที่ว่านะครับขณะนี้เนี่ย ประชาชนคนไทยไปใช้บริการประมาณ3ครั้งกว่าๆต่อคนต่อปีเนี่ยถือว่าไม่มากนะครับ เพราะว่าเทียบกับประเทศข้างเคียงของเราอย่างเช่น ที่ไต้หวันเนี่ยประมาณ14ครั้งต่อคนต่อปีนะครับ ที่อังกฤษเนี่ยประมาณ8ครั้งต่อคนต่อปีของเรา3ครั้งต่อคนต่อปีเนี่ยผมถือว่ายังไม่มากนะครับ ทีนี้การที่มันแออัดขนาดนั้นไปรอนานขนาดนั้นนะครับแล้วก็ใช้เวลาให้หมอให้เวลาเนี่ยเพราะว่าสัดส่วนระหว่างหมอกับคนไข้เนี่ยมัน ไม่พอ ดังนั้นการแก้ไขเนี่ย คือเราคงไม่เคยคิดว่าจะไปลดประชาชนเนี่ยมาใช้บริการนะ ก็ต้องเพิ่ม การให้บริการ ตอนนี้การเพิ่มการให้บริการเนี่ยผมคิดว่าภาครัฐเองเนี่ย ก็ต้องรัฐบาลเองต้องวางแผน นะครับ1เพิ่มให้บริการ2กระจายนะครับหมอพยาบาลซึ่งกระจุกอยู่ในเมืองใหญ่หรือในกรุงเทพเนี่ยให้ไปอยู่ ในที่ที่มีคนเยอะๆเช่นศรีสะเกษมีเยอะ นะเยอะกว่าราชบุรีเยอะแต่ว่าโรงพยาบาลศรีสะเกษนี่น้อยกว่าโรงพยาบาลราชบุรีเยอะ เหล่านั้นเป็นเรื่องที่ต้องมีการแก้ไขในเชิงระบบใหญ่โดยรวมทั้งเรื่องคนทั้งเรื่องแต่ว่ามันไม่เกิดขึ้นง่าย นะฮะมันต้องใช้ องค์ประกอบที่ต้องตัดสินใจร่วมกันอย่างการเพิ่มคนเนี่ย สำนักงานกพ.ก็เป็นคนดูแลกำลังคนภาครัฐแต่ปัญหานี้ผมคิดว่ารัฐบาลเองเนี่ยเนื่องจากขณะนี้เนี่ยภาระงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยก็เป็นค่าจ้างข้าราชการเนี่ยก็เยอะอยู่แล้ว มันอาจจะมีกระบวนการในการที่จะใช้ องค์ประกอบอื่นมาช่วยเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือแม้กระทั่งเรื่องของการจัดบริการเนี่ยต้องเชิญชวนภาคเอกชนเข้ามามีร่วมในการให้บริการด้วยครับ
ส่วนหนึ่งที่มีคนใช้บริการแค่3ครั้งต่อปีเนี่ยซึ่งถือว่าน้อยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเกิดจากความที่ทนไม่ไหวรอคอยไม่ได้ก็เลยไปเข้าโรงพยาบาลเอกชน
อันนี้ มีแน่นอนนะครับนะจริงๆมีการสำรวจทางโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ
ครับ
ทุกปีนะครับ ถ้าเป็นคนใน ชนบทเนี่ยส่วนใหญ่ยังไปใช้บริการตามสิทธิ์ของตัวเองอยู่แต่คนในเมืองเนี่ยในกรุงเทพนะครับนะ หลายส่วนก็อย่างที่ว่าไปใช้บริการดิ้นรนไปใช้บริการคลินิกแล้วจ่ายเงินเองแล้วก็ไปใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนอะไรแล้วแต่ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะต้องแก้ไขครับเพราะว่าตัวเลขที่3ครั้งต่อคนต่อปีนี่หมายถึงตัวเลขที่ในระบบของเราที่บันทึกไว้นะครับเราไม่รู้เราก็ไปใช้คลินิกกี่ครั้ง
ครับนี่เรายังไม่ได้นับรวมถึงเรื่องข้างหน้าเนี่ยมีการส่งเสริมถึงเรื่องความเป็น medical hub ทั้งโรงพยาบาลของรัฐเองไม่นับรวมเอกชนมันจะยิ่งไม่ทำให้หมอขาดแคลนมากขึ้น
ผมเพิ่งอ่านข่าวอย่างเมื่อคืนนี้เขาคาดหวังว่าจะมีรายได้ จากการ ที่มีคนต่างชาติมารับบริการในประเทศไทยเนี่ยปีหนึ่งมากกว่าแสนล้าน ตอนนี้ เราลองนึกว่าแสนล้านเนี่ยมันใช้แรงงานหมอพยาบาล นะในการจัดบริการสักกี่คนนะกว่าจะได้เงินแสนล้านโอ้มหาศาลนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมมองดูว่าถ้าเกิดรัฐบาล จะเดินหน้าอย่างนี้นะต้องมีกลไกในการที่จะ หาวิธีในการสนับสนุนให้มีการผลิตแพทย์พยาบาลแล้วมี เงินในการที่จะ จ่ายให้เขาเพื่อจูงใจให้เขาไปอยู่ใน ชนบท ในไปบริการประชาชนคนไทย ที่มีฐานะยากจนไม่สามารถที่จะไปเสียเงิน นั่นเป็นประเด็นที่ผมอยากจะฝากแล้วก็ผมคิดว่าผมก็พูดในหลายเวทีว่าเป็นเรื่องที่ต้องดูไม่งั้นเนี่ย ผลกระทบระยะยาวเนี่ยเรา จะมีปัญหากับประชาชนคนไทยแน่นอน ที่ผมเป็นห่วงมากเพราะว่าระบบ30 บาทเนี่ยเป็นระบบที่เป็นดูแลคนจนเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังยืนยันว่าถ้าผมไม่ได้คัดค้านนโยบายเรื่อง medical hub นะเพียงแต่ว่าอยากจะให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมองให้รอบด้านว่ากลไกที่เกิดขึ้นเนี่ย ได้ผลดีในเชิงเศรษฐกิจแต่ว่าต้องมีผลกระทบต่อประเทศชาติก็หาทางป้องกันไว้ตั้งแต่ เนิ่นๆ
ทางสปสชเนี่ยจะสืบทอดเจตนารมณ์ของหมอสงวนอยู่ได้เหมือนเดิมไหม
เจตนากลมของหมอสงวนก็คืออยากให้คนไทยไม่ต้องยากจนหรือล้มละลายจากการเจ็บได้ได้ป่วยอยากจะทำให้ ประชาชนเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วมีที่ไปใช้บริการนะครับเป็น มะเร็งต้องได้รักษาโรคมะเร็งเป็นอะไรนะแล้วก็ บริการที่ประชาชน ได้รับต้องมีคุณภาพและมาตรฐานแต่อย่างที่ผมเรียนนะว่าทุกคนทราบดีว่าการทำให้ การประชาชนเข้าถึงบริการเนี่ย สิ่งที่สปสช.ดูแลเนี่ยเป็นกลไกทางด้านการเงิน
ครับ
แต่ว่ากลไกการมีเงินอย่างเดียวมันไม่เกิดการบริการ มันต้องมีคนไว้ให้บริการ มี
อืม
ระบบ มีโรงพยาบาล มี supply chain ต่างๆ ในการที่จะไปทำให้ประชาชนเกิดการบริการใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันยังไม่บรรลุเป้าหมาย แต่ว่าเราก็ต้องมีความพยายามในการที่เดินต่อ เพราะว่าเป็นเป้าหมายที่เป็นอุดมการณ์ที่น่าที่จะน่าสานต่อไปอย่างยิ่งนะครับ
มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับการพยายามที่จะรวม3กองทุนเข้าด้วยกันเพื่อความยุติธรรมและความเท่าเทียมโอกาสที่ได้เห็นข้างหน้าเนี่ยเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหน
ต้องเรียนว่าขณะนี้เราไม่ได้มีความตั้งใจจะยุบรวมนะครับนะ แต่ว่าตั้งใจที่จะทำให้ มันมีความเท่าเทียมกัน สิทธิประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับทั้ง3กองทุนเนี่ย ต้องมีสิทธิประโยชน์หลักเนี่ยเท่าเทียมกัน ก่อนนะครับ มันอาจจะไม่ได้เท่าทุกสิทธิประโยชน์เท่าทั้งหมด แต่ว่าสิทธิประโยชน์หลักที่รัฐบาลจะจัดให้เนี่ยต้องได้เท่ากัน อันที่สองคือ วิธีการในการไปใช้บริการสิทธิในการเลือกเวลาจะใช้บริการเมื่อยามเจ็บป่วยเนี่ยต้องใกล้เคียงกัน แล้วก็การจ่ายให้โดยบริการก็ต้องใกล้เคียงกันหรือว่า คล้ายๆกันนะ แต่ว่าการบริหาร ยังให้ ประกันสังคมก็ดูแลประกันสังคมอยู่
แต่ละ อืม
กรมบัญชีกลางก็ดูแลข้าราชการอยู่
อืม
แต่ว่ากติกาในการจ่ายวิธีการจ่ายอัตราในการจ่ายเนี่ยก็มาช่วยกัน สามหน่วยที่รับผิดชอบเนี่ยมาเจรจาหารือกันว่าจะตั้งสิทธิประโยชน์ใหม่ยังไงจะ จัดการจัดการการจ่ายยังไงอัตราการจ่ายควรเป็นยังไง ยังผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจเนี่ย ผม เหมือนกันเลยนะใช้หมอที่ศิริราชเหมือนกันเนี่ยใช้หมอทีมเดียวกันห้องผ่าตัดเดียวกันนั่นแหละใช้เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างเหมือนกัน ผมจ่ายเงินให้ ศิริราชได้ประมาณแสน กับอีก 9,000 กรมบัญชีกลางจ่ายให้ได้ประมาณ 200,000 กว่า ต่างกันเท่าตัว
ใช่
ถามว่า ไอ้อย่างนี้เนี่ย โรงพยาบาลของรัฐไม่เท่าไหร่นะถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็คงไม่จ่ายเขาคงไม่ทำให้ผมหรอกใช่ไหม
อืมใช่ครับ
แต่ว่าไอ้เนี่ยเราเกรงว่าพวก โรคที่มันมีคิวรอได้อย่างผ่าตัดลิ้นหัวใจมันรอได้นะครับ
อืม ครับ
อย่างเงี้ยเราบอกถ้าเกิดขืนนานไปเนี่ย ถ้าเป็นโรงพยาบาลที่เขามองสมมติเขามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเขาก็ไม่ผ่าตัดให้ผมนะครับ เขาก็ไปผ่าตัดให้สวัสดิการหรือประกันสังคมซึ่งจ่ายได้มากกว่า
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ เราที่จะพยายามทำให้การจ่ายเนี่ยมันใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แนวคิดของท่านนายกยิ่งลักษณ์คือว่าไอ้อย่างเงี้ยต้อง harmonize ก็คือควรจะจ่ายใน
อืม
อัตราเดียวกันเลยดีกว่า
ใกล้เคียงกัน
ข้างหน้า
อ่า
อาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ควรจะจ่ายในอัตรานี้ตอนนี้อัตราเดียวเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมฮะ อัตราไอ้ที่ผมจ่ายหรืออัตราที่กรมบัญชีกลางหรืออยู่ระหว่างนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับว่า
เอามาหารสอง
เอาอาหารสองคงไม่ใช่ผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่า ร่วมกัน จัดทีมวิจัยเป็นทีมเดียวแล้วก็ หาต้นทุน
ที่แท้จริง
ที่แท้จริงผมเข้าใจว่า ตัวท่านนายกยิ่งลักษณ์เองเนี่ยเขารู้ว่านี่เป็นความเหลื่อมล้ำ ของไอ้สามกองทุนแล้วคงมีผลกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนประชาชนรับรู้หรือตระหนักว่านี่คือสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญแต่ว่าเขายังรู้สึกว่า สิทธิของเขายังด้อยกว่าสิทธิของตัวเอง
ครับ
มีสิทธิ์แล้วก็จริง แต่ยังด้อยยังศักดิ์ศรีมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ก็จริงอยู่แต่ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ยังน้อยกว่าข้าราชการและประกันสังคมทำนองนั้นนะครับ ผมคิดว่านี่เป็นอีก step หนึ่งของการขยับ ศักดิ์ศรีของความมนุษย์ให้มันเท่าเทียมกันในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันอยู่ภายใต้พื้นประเทศไทยด้วยกัน
ยุคของท่านเลขาเนี่ยส่วนหนึ่งท่านเลขาก็ต้องดูแล คุณภาพการรักษาดูแลภาคประชาชนแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คุณหมอก็ต้องถือไม้เรียวกำกับพวกโรงพยาบาลต่างๆในแง่ที่โรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลรัฐเองเนี่ยอาจจะรู้สึกบาดหมางไม่ happy กับตัวบทบาทของเลขาในช่วงระหว่าง10 ปีที่ผ่านมา เป็นความรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่า
จริงๆแบบพอเราบอกว่าไม่เร็วก็คืออย่างนี้ผมเอง ผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่ เขามีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทั่วไปแต่ว่าที่เขารู้สึกว่าอย่างว่าเรียกว่าเป็นพอเขาเหนื่อยแล้ว ก็มีปัญหาอะไรแล้วก็ ประชาชนก็จะไปเรียกร้องอะไรเนี่ยแล้วสปช.แสดงบทบาทซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนในการจัดการเนี่ยมันคือก็ต้องเข้าใจผมก็พยายามทำความเข้าใจว่านั่นเป็นบทบาทที่ผมต้องทำหน้าที่อย่างนั้นเพราะเขาออกแบบไว้ผมทำอย่างนั้นด้วยนะครับ แต่ว่าอะไรที่มันสามารถที่เราสามารถที่เจรจากับทางหน่วยบริการ ในภาคประชาชนบอกให้เข้าใจว่าสถานการณ์ของประเทศเนี่ยมันไม่ได้มีความสมบูรณ์เพียบพร้อมที่เราจะสามารถ ได้อย่างที่เราคาดหวังอะไรทั้งหมดหรอกประชาชนเองก็ต้องยอมรับประเทศเราเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เรามีหมอแค่นี้ เรามีโรงพยาบาลขนาดนี้เรามีเวลาให้คุณได้ขนาดนี้เพราะว่า ถ้าเกิดขึ้นตรวจคนละ10 นาที คนรออยู่ข้างหน้า1,000 คนแล้วหมอมีอยู่10 ห้องห้องหนึ่งตรวจ10 นาที1 ชั่วโมงตรวจได้6 คน
อืม
3 ชั่วโมงตรวจได้18 คนคุณจะทำยังไงล่ะ
อืม
แต่ที่มีปัญหาเนี่ยผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในโรงพยาบาลก็เข้าใจ นะไอ้ที่มันคนที่เขาไม่มีปัญหาเขาไม่มาพูดหรอก คนที่มีปัญหาแค่เขามาพูดเราก็เลยจะรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาแต่ทั่วไปไม่เป็นปัญหานะครับ
ท่านเลขาครับวาระดำรงตำแหน่งของท่านเลขาเนี่ยกำลังจะครบ วาระเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตัดสินใจหรือยังว่าท่านจะลงสู้ตำแหน่งอีกสมัยหนึ่ง เพื่อจะดูแลเงิน กองทุนเป็นแสนล้าน
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย คือจริงๆแล้วสมมติถึงภารกิจมันก็มี ที่ยังต้องทำเยอะนะแต่ว่าการตัดสินใจเนี่ยคงต้องดูทิศทางนะครับว่าทาง โดยรวมแล้วเป็นยังไงแล้วเนี่ย มีเขาทางคณะกรรมการซึ่งมีหน้าที่เลือกเนี่ยเขาเข้าใจหรือเขาเห็น ศักยภาพของเราหรือไม่นะครับอันนี้ก็คงดูนะครับแล้วก็ ผมเองก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจอยู่นะครับว่า ส่วนทีมงานน้องๆ หลายคนที่ทำงานมาด้วยกันก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย คือก็ทั้งมีความรู้สึกเป็นห่วงแล้วก็มีความต้องประเมินนะต้องสุดท้ายคือต้องประเมินดูว่าเป็นยังไง
แต่เสียงสนับสนุนท่านให้ต่ออีกสมัยหนึ่งจากพวกกลุ่มแพทย์ชนบทแล้วก็กลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยก็สูงอยู่ก็มีความเคลื่อนไหวอยู่อย่างต่อเนื่อง
ครับผมไม่ทราบว่าเป็นเสียงสนับสนุนแต่ว่าผมเข้าใจว่าเนื่องจากว่า ในอดีตที่ผ่านมานะครับนะ อย่างที่ผมเรียนว่าเวลาเราถูกตั้งมาแล้วเราพยายาม เป็นทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชนในการที่พิทักษ์ผลประโยชน์เนี่ยในภาพตัวแทนของภาคประชาชนก็คงเห็นว่าบทบาทนี้มันชัดเจนที่เรา10 ปีที่ผ่านมาเราทำหน้าที่มาแล้วนะครับนะ ส่วนเรื่องตัวแพทย์ชนบทเองผมก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าในส่วนของหน่วยบริการโดยส่วนใหญ่นะครับนะ ผมว่าเขาเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของสปสช.อย่างที่ผมเรียนว่าบางส่วนที่รู้สึกว่าไปทำให้เกิด ไปเจรจาต่อรองไปทำให้กระบวนการในการเวลามีปัญหาเนี่ยดูเหมือนเอ๊ะทำไมไปอยู่ยืนอยู่ข้างประชาชนเป็นหลักมากกว่าอย่างนี้ก็มีข้อความเขาไม่เข้าใจอยู่บ้างนะครับนะ
คำถามสุดท้ายถ้ามีความพยายามของกลุ่มทุนที่จะเข้ามาแทรกไหม
ในฐานะเป็นสำนักงาน ไม่ว่าจะบอร์ดจะเป็นใครก็แล้วแต่คณะกรรมการซึ่งมันออกแบบมาให้เป็นตัว governance คือควบคุมเราเนี่ย แล้วจริงๆแล้วเนี่ยบอร์ดมันคุมเชิงนโยบาย เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็บอร์ดเนี่ย โดยหน้าที่ก็ต้องรับนโยบายรัฐบาล มาสานต่อนะแล้วก็มา รับนโยบายรัฐบาลมาบวกกับดูกฎหมายนะวัตถุประสงค์กฎหมายแล้วก็ มากำหนดนโยบาย ให้สปสช.ทำ นะสปสช.ก็มีหน้าที่แปลงนโยบายให้เป็นการปฏิบัติจริงทำให้เกิดผลในทางปฏิบัติ ถ้าสมมติกลไกเป็นแบบนี้ ผมมั่นใจว่านโยบายรัฐบาลชุดนี้นะครับนะที่เขียนเนี่ย เป็นนโยบายที่สนับสนุนให้การมีการพัฒนาขององค์การสาธารณสุขนั้น หลายเรื่องเช่นการพัฒนาหน่วยบริการสูงก็ใกล้บ้านใกล้ใจมันสอดคล้องกับสิ่งที่เราจะทำ นั้นถ้าเกิดสมมติว่าการปฏิบัติหน้าที่ แล้วตามนี้แล้วก็ขณะที่มีสังคมเฝ้ามองเนี่ยผมมั่นใจว่า กลไกมันคงจะเดินไปข้างหน้านะครับนะ